สวัสดีครับทุกคนมาพบกับต้น Goal Relaxer อีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมมีเรื่องจะเล่านะครับแต่ต้องแอบกระซิบนิดนึงแต่ต้องแอบกระซิบนิดนึง คุณเคยได้ยินคำว่าเมืองลับแลไหมครับ เออเอาดิ ในกรุงเทพเนี้ยมีจำนวนคนที่รู้เนี่ยเรื่องเนี้ยน้อยมาก แต่ว่าวันเนี้ยท่านผู้ชมจะได้เจอเมืองลับแลคุณเคยได้ยินไหมครับคำเนี้ยเมืองที่ว่าไม่ค่อยได้มีใครพบเห็นในสถานที่นี้มาก่อนเออ มีสิ่งลี้ลับคอยปกปิดไว้คอยรักษาไว้คอยคุ้มครองไว้หรืออาจจะมีธรรมชาติคอยที่ไม่ให้ใครเข้าไปในจุดจุดนั้นก็ได้ แต่ไม่ใช่อะไรครับผมในวันนี้นะครับคือผมจะพาไปคาเฟ่ที่หนึ่งนะครับเป็นคาเฟ่ที่เพื่อนผมนะครับที่ชื่อน้องเอิญนะครับเป็นคนที่แนะนำให้ไปนะครับแต่ว่าด้วยสถานที่ก็ตรงตามชื่อเขาเลยนะครับเขามีชื่อทิ้งท้ายว่า Hideout นะครับสถานที่หลบซ่อนซ่อนเร้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ยากที่จะไปเจอได้นะครับแต่ว่าเขาก็อยู่ในสถานที่ที่ใกล้ๆแถวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะครับผมการที่จะไปที่นั่นได้เราต้องไปที่ปากคลองตลาดนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยนะครับเราก็ถึงกันที่ปากคลองตลาดแล้วนะครับผมแต่ว่าตามชื่อท้ายของเขานะครับเขาเขียนว่า Hideout นะครับเป็นสถานที่ที่ซ่อนเร้นนะครับเอ้ยไม่ใช่สถานที่แบบหลบซ่อนนะครับ ก็ต้องตามหานิดนึงว่าอยู่ตรงไหน แต่คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าตาม Google Map ที่ ชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะเจอหรือเปล่า พอดีเพื่อนเอิญผมเขาแนะนำมาว่าเฮ้ยมันเป็นคาเฟ่ที่อาหารอร่อยด้วยแล้วก็บรรยากาศดีพอเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยู่ยุคไหนฉันอยู่ยุครห้าหรือเปล่าเออ เฮ้ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าที่ผมจะไปนั้นชื่อคาเฟ่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูตรงนั้นเลยดีกว่าครับ อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเอาแค่ว่าชื่อชื่อท้ายมันเขาเรียกว่า Hideout นะครับสถานที่หลบซ่อนนะครับ เฮ้ยแต่มันหลบซ่อนจริงนะเว้ย และตอนนี้ เดี๋ยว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  ย้อนผิดนี่ฉันต้องเข้าทางไหนวะเนี่ยแป๊บนึง มันจะมีทางทางเข้าแบบซอยหลืบๆนิดนึงนะครับ เออคิดว่าน่าจะมาถูกละ <laughs> เชื่อ มัน Hideout จริงๆด้วย อ่ะถึงแล้วเดี๋ยวให้ดู ดึงดึง นี่คือ Farm to Table นะครับเดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศร้านกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปก่อนเข้าไปหาที่นั่งจองก่อนนะครับ อ่า เข้ามาเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันอยู่ยุคไหน ฉันอยู่ยุครห้าหรือเปล่า เออ เพราะว่าเขาใช้เหมือนเรือนบ้านเก่านะครับ แบบรห้ามา adapt นะครับ ให้มันเป็นคาเฟ่ที่เป็นสวนนะครับ สวยๆนะครับ นี่เขามีการใช้แบบว่าช้อนตักไอศครีมมาทำเป็นที่เปิดประตูด้วยเอาดิ แต่ว่าเปิดยังไง เออ เปิดออกนะครับ ไม่ใช่เปิดเข้า สวัสดีครับ เขาบอกว่าอาหารคาวเนี่ยมันจะมีตอน สิบโมงไม่ใช่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็กินของหวานไปก่อน ซึ่งก็เหมาะกับผมเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่กินของหวานและช่วยเจริญอาหารนะครับ แต่ณตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศร้านไปก่อนนะครับผม ครับก็ได้แล้วนะครับ อาหารเป็นขนมนะครับในช่วงเช้านะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าของคาวจะมาตอน สิบโมงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวกินของหวานก่อน เดี๋ยวผมให้ดูว่าในตอนนี้นะครับมันมีอะไรบ้าง สิ่งที่ผมสั่งมานะครับข้าวตอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละ step ครับ นี่ เขาบอกว่าขนมข้าวตอกเป็นขนมที่ค่อนข้างหายากนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ขนมไทยนะครับ แล้วผมก็มีการสั่งกาแฟด้วยนะครับ อืม ให้เหมาะกับบรรยากาศที่อยู่ในช่วงบรรยากาศในช่วงนี้นะครับ ร่มเย็นนะครับ ก็มีพวกกล้วยแล้วก็ฟักทองพร้อมกับไอศครีมนะครับผม ถ้าใครอยากมานะครับ ตามมาได้นะครับ ที่ร้าน Farm to Table นะครับ Hideout นะครับ ตรงตามชื่อนะครับ Hideout สถานที่หลบซ่อนนะครับ แต่มันไม่ได้หลบซ่อนมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าดูใน Google Map มันก็เดินทางมาง่าย search ใน Google ก็คือเจอเยอะมากในร้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวลองมากินทีละอย่างกันนะฮะว่ารสชาติมันสมคำล่ำลือตามที่เพื่อนเอิญผมบอกหรือเปล่า อันนี้เป็นเป็น ที่ผมให้ดูนะครับ อันนี้มันจะเป็นกล้วยกับฟักทองนะครับ ที่มีไอติมด้วยอ่าซึ่งผมบอกเขาว่าขอไอติมเป็นแบบ mixed berry นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ความเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ มันจะต้องตื่นนะครับในช่วงเช้านะครับผม เฮ้ยมันใช่ โอเคเลย แต่คนอย่างผมนั้นคือกินทีละคำเล็กๆไม่ได้ ต้องกินแบบคำใหญ่ อื้อหือใช่เลย แล้วก็กาแฟในยามเช้านะครับ โอ้โห วันนี้ช่างเป็นวันที่ผ่อนคลายมากนะครับ อยากผ่อนคลายนะครับ มาที่นี่ได้ช่วงเช้านะครับ คนจะเงียบ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยคนมันจะเริ่มเยอะละ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คือผมเลือกมาตอนเช้าเพื่อที่ว่าจะได้ถ่ายบรรยากาศได้ครบครันนะครับ ไอติมนี่คือใช้ได้เลย อืม อร่อยเลย กับฟักทอง ฟักทอง ฟักทอง อือหือ คือจริงๆเนี่ยร้านเนี้ยที่ชื่อว่า Farm to Farm to Table เพราะว่า คือเขาปลูกพืชผักสวนครัวใช่ปะ แล้วเขาเอาพืชผักพวกนั้นอะมาทำโต๊ะเว้ย มาทำโต๊ะ มาทำเครื่องชาเว้ย เคยดูการ์ตูนที่เป็น แม่มดใช้ขนมหวานมาทำพวกเครื่องครัวปะ โต๊ะอะไรเนี่ย เหมือนกันเลย อืม เชื่อปะ <laughs> คลิปนี้ไม่มีเรื่องจริงสักเรื่องนะครับ ตั้งแต่เมืองลับแลนะครับ ไม่มีเรื่องจริงสักเรื่องนะครับ ฟังๆไปก่อนนะครับผม สิ่งที่อยากให้ลองนี่คือนี้ ขนมข้าวตอก อืม คือทุกคนคงค่อยๆกินทีละเล็กทีละน้อยเนาะ อืม แค่มันยังอุ่นอยู่เลย อือหือ ไม่ค่อยเลย แต่บอกให้ลอง บอกให้มา ต้องมา และนี่ก็คือ ไอศครีม ดอกอัญชันนะครับ ดูซิมันจะรสชาติอัญชันเป็นยังไงนะครับ <laughs> มันคือรสชาติดอกไม้ปะ มันคือเหมือน เหมือนกะทิอะเนาะ กะทิทำกับอัญชัน อืม เคยถูกน้องที่ทำงานเก่าสอนว่า พี่ต้นคะ กินคำเล็กๆนะคะ ถ้าไม่อยากอ้วน แต่ว่าการกินคำเล็กๆของพี่นั้น มันทำให้พี่ไม่รับรู้รสชาติที่แท้จริงเว้ย ก็เลยแบบต้องกินคำใหญ่ ก็เพราะฉะนั้นแล้วมันต้อง ก้อนหนึ่งไปเลย เออ อือหือ เดี๋ยวให้ดูสิ่งที่กินหมด อืม บอกแล้วว่า ถ้าอร่อยไม่จริงไม่หมดครับ แต่เพราะว่ามันอร่อยมาก ก็เลยกินหมด <laughs> เอาละครับ ของข้าวมาแล้ว ราคาไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ว่าสิ่งที่ได้คือปริมาณที่มันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ที่ผมสั่งนะครับ จะมีนี่ จะมีสลัดไก่อบนะครับ แล้วก็แกงกุ้งใบชะพลูนะครับ เอาแกงกุ้งใบชะพลูก่อนนะครับ บอกตรงว่า เอ่อ แกงกุ้งใบชะพลูนี่คือผมไม่เคยกินนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ คนไม่เคยกินแล้วมันจะเป็นยังไงวะ แกมันแซ่บของข้าวนะครับ ขนลุก นี่คือบอกเลยว่าการรีวิวในครั้งนี้คือ มื้อเที่ยงไม่ต้องกินแล้วอะมื้อมื้อเย็นก็คือไม่ต้องกินแล้ว <laughs> คือย่อยไม่ย่อยไม่หมด อืม อืม อร่อยมาก ไม่ใช่ไก่อบธรรมดาไม่รู้เหมือนกันมันไก่อะไรแต่มันไม่เหมือนไก่อบที่อื่น นี่คือมันควรจะมีน้ำปลาปะวะ <laughs> อืม ในที่สุดนะครับก็กินหมดแล้วเออ เดี๋ยวให้ดูนะครับ หมดจริงๆนะไม่ได้เล่นเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันแล้วเดี๋ยวออกไปแล้วผมจะบอกให้ว่าควรมาหรือไม่ควรมานะครับในร้านนี้นะครับผมก็จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ออกข้างนอกกัน มาเราต้องถอดแมสเพื่อความเรียลลิตี้นะครับ <laughs> ว่าควรมาที่นี่หรือเปล่าเออ บอกเลยว่า นอนยันยืนยันก็ควรมาอืม ของหวานคืออร่อย number one ของคาวก็อร่อย number one ไม่ถูด้วย วันทั้งสองอย่างทั้งสองชนิด ทั้งหวานทั้งคาว โดยเฉพาะไอ้อะไรนะแกงกุ้งชะพลู ใช้ได้เลยแหละ ต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับ เริ่มงงแล้ว วันนี้อยู่ที่ไหนของกรุงเทพนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ Farm to Table Hideout นะครับ เป็นร้านที่เปิดทุกวัน ยกเว้นวันพุธนะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงนะครับ เป็นต้นไปนะครับส่วนของคาวนะครับจะมาตอนเวลา สิบโมงเช้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากกินของคาวคู่กับของหวานทีเดียวนะครับให้มาตอน สิบโมงนะครับผมโอเคเดี๋ยวต้น Goal Relaxer ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย